กลับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่รพผมทาอุทัยปลาทองจากช่องทางอุทัยพาไปดูนะครับวันนี้ก็รู้สึกแปลกๆนะชักยังไงอะ่ะชักรู้สึกยังไงยังไงอยู่กับรัฐบาลของเราเนาะเมื่อถแถลงเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนี่เพราะว่าความจริงแล้วผู้ผู้เสียชีวิตนี่มันมีหกศพนะครับแต่ทําไมถแถลงของรัฐบาลมีผู้เสียชีวิตสาศพ แล้วอีกสมสมนะี่คืออะไรอันนี้เดี๋ยวลราล,ลองไปฟังคลิปที่คนข้างในเขาพูดกันออกมาก่อนเราถึงค่อยมาวิเคราะห์กันนะครับภายหลังซื้อทัวร์โลกพร้อมกันติดตามข่าวการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวอยู่เมืองวังเวียงของซปบลาปอ และทังการของร้ายประเทศก็ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนให้พลเมืองของตนระมัดระวังในการเดินทางมาเที่ยวเล่าแลกเหยียบห้องให้ทางการเล่าเร่งสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทําผิดมาลงโทษให้ได้โดยไวในวันที่23พฤายนปี2 0 2 4ทางการเล่าก็ได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยแถลงการของทางการเล่าที่มีต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีใจความสําคัญวา่า รัฐบาลแห่งซอปปอลาว่าแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการเสียชีวิตของนาองเที่ยวต่างประเทศอยู่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์และขอแสดงความเห็นอกเห็นใจและเศร้าสลดใจอย่างจริงใจต่อครอบครัวของนั่องเทียวที่เสียชีวิตดังกล่าวรัฐบาลแห่งซอบปปลาว่าได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพื่อสอบหาสาเหตุและนํำเอาผูก้กระทำผิดมาลงโทษต,ตามระเบียบกฎหมายรัฐบาลแห่งซอปปอลาเล่าขอยืนยันวา่าเวลาใดก็ให้่ความสำคัญและเอาใจใส่ต่อความปลอดภัย ของนักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศแรมนีก็เป็นคําแถลงการความเคลื่อนไหวจากทางการเล่าภายหลังปิดปากเงียบมากเกือบสองอาทิตย์ต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อกับความเคลื่อนไหวของทางการเล่าในครั้งนี้สื่อหลายสำนักในซปวปอเล่าจากที่เคยเงียบบ่เคยรายงานและบ่เคยกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันที่23พฤวจิกนเดียวกันกับการออกแถลงการ์ของทางการเล่าซื้อหลายสำนักที่ขึ้นกับทางการเล่าและซื้อที่ถือสร้างขึ้นมากเพื่อสนับสนุนภารครัฐบาลก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวรายงานข่าวนี้กันอย่างพร้อมหน้ายกตัวอย่างในวันที่23พฤศจิก2 0 6 4สำนักข่าวสานประเทศเล่าและซื้ออีกหลายสำนักของทางการเล่าก็ได้รายงานในเนื้อข่าวเดียวกันมีใจความสำคัญว่า ต่อกับเหตุการณ์นักท่องเที่ยวต่างประเทศเสียชีวิตยอยู่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ปัจจุบันทางอำนาจการปกครองเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ได้สมทบกับกระทรวงกลุ่มองค์การและภาคส่วนเกี่ยวของลงสุขอยู่ติดตามกวดกาจากการลงพื้นที่พบว่าสาเหตุเบื้องต้นที่เหตุให้หนักท่องเที่ยวเสียชีวิตคาดว่าอาจเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มที่มีสารผิดเจือปน และอาจมีสาเหตุมาจากปัญหาอื่นๆอยู่เืงอานผักนาหน้าแบ็คแพคเกอร์โฮเทลเซิงเป็นสถานที่เกิดเหตุในวันที่12พฤศจิกปี2 0 2 4ที่ผ่านมาจากการเก็บกํา้อมูลพบว่ามีผู้เสียชีวิต3คนในจำนวนนี้เสียชีวิตทันทีอยู่เืงอานผักนาหน้าแบ็คแพคเกอร์โฮเทล1คนและไปเสียชีวิตอยู่ห้องหมอศูนย์กลางนคะรหลวงเวียงจันทร์2คน ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของทั้ง3คนนั้นปัจจุบันทั้งภาคส่วนเกี่ยวของกำลังสืบสวนสอบสวนทางด้านวิทยาศาสตร์และจะรายงานผลให้รัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศนําไปซีแจงต่อต่างประเทศอย่างเป็นทางการในตอนน้าสำหรับเื่อนผักหน้าหน้าแบกแพกเกอร์โฮเทลซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุแมนเป็นื่อนผักของนักธุรกิจชาวเวียดนามมีการรายงานว่าื่อนผักดังกล่าวได้ถูกสั่งปิดกิจการไปแล้ว ส่วนเพจผู้กู่จอมเล็กซึ่งเป็นเพจสายทหารที่ถือสร้างขึ้นมากเพื่อสนับสนุนพรรครัฐบาลเล่าและพรรครัฐบาลเวียดนามและมีการระบ,บุทีวีว่าเพจเนี้ได้ถือสร้างขึ้นมาอยู่ในประเทศเวียดนามก็ได้โพสต์ขอความต่อคาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่๒๓พฤศจิกายนเดียวกันกับการออกแถลงการณ์ของทางการเล่าในทำนองต้องการเบี่ยงประเด็นเพื่อให้คนเล่าที่ยังหูเบอทันต่อคาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดการเข้าใจผิดว่ามีสาเหตุมาจากประเทศไทย โดยเพจผู้ก่อจอมเล็กได้โพสต์ข้อความาพาดพิงทั้งประเทศไทยเอไว้ววาเหลาเทียนเหลาปลอมอยูเล่เกาสิบห้าเปอร์เซ็นต์แม่น้ำเขามาจากประเทศไทยพอ,อยูเล่ผลิตบอเปลนแมนแต่ไม่กิมแขา่าสำหรับข้อมูลล่าสุดของจำนวนผู้เสียชีวิตหลังจากเกลืมเหล่าเทียนที่มีการปนเปื้อนอยู่เมืองวัางเวียงของซปบปอเล่ซื่อต่างประเทศรายงานในวันที่23าพฤศจิกปีนปี2024ว่วามีผู้เสียชีวิตจากการลืมเหล่าเทียนที่ปนเปื้นนอนเมธานอลแล้วร่วม6กคน ต่อกับตัวเลขนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่เสือของทางการเล่านำเสนอกับตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตที่เสือต่างประเทศรายงานแมมนบนตรงกันซึ่งเหตุให้อดคิดบ่ได้ว่าทางการเล่าตั้งใจจะปิดตตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงหรือว่ามีเหตุผลใดกันแท้ ต่อไปถ้าลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนเล่าเบื้องว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแน่วใดต่อกรับการนําเสนอของเพจผู้กูดจอมเล็กซึ่งเป็นเพจสายทหารเพรื่อนาเสนอเพื่อให้คนเล่าที่บด้ติดตามข่าวสารเกิดการเข้าใจผิด คนทำเอ็ดได้ข้อมูลอวัยวาอ่างแบบนี้มีหลักฐานอยู่บอว่าน้าเขามาจากประเทศไทยนั่นถ้าระบบป้องกันของรัฐเดียจะมาแต่ใสกระน้ำเขาบ่อใดอย่าไปโทษคนอื่นถ้าตัวเองเห็ดผิดแล้วบ่ฮู้หัจากยอมหบความจริงกับหนามาก,กินภาษีประษาส,ส่วนเลยกาเว้าโถษดคนอื่นได้แน่าไดคนต่อมาได้ขอม์เอวัว่าอายเขาแดทาหารวาบวบจริงสร้งกาเวา่า นี่เมื่อฟังเขาอ่านแถลงการแล้วนะแถลงการเป็นภาษาลาวนะครับผมก็ต้องขออภัยนะที่เอาคลิปของเพื่อนยูทูบเบอร์มามาเปิดนะครับเพราะว่าเราเองก็อ่านไม่ได้นะตัวของเราเขาอ่านให้นะถ้าดูแถลงการนี่้ลาวนี่ก็บอกว่าผู้เสียชีวิตมีแค่สามคนมีอยู่สามผู้เสียชีวิตในลาวมีสามคนถามว่าคำนี้ถูกไหมก็ถูกนะ ไม่ไม่ใช่ผิดนะก็เสียชีวิตที่บ้านพักหนึ่งคนแล้วก็ไปเสียที่โรงพยาบาลกลางอีกสองคนแต่มันมีปัญหาสิ่งที่เรามีปัญหาทำไมเหตุเกิดนี้มันเสียชีวิตหคนทำไมไม่ทำไมไม่แถลงไปว่าทั้งหกคนนี่สิใครบ้างเสียชีวิตที่ไหนอ่ะไม่ไม่เอาใครบ้างก็บอกว่าอีกสองรายก็ไปรักษาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ได้รับรายงานว่าเสียชีวิตแล้ว อย่างนี้อีกคนไม่รู้เสียที่ที่ไหนนะผมเองก,ก็งงนี่แหละสิ่งนี้นี่มันผมว่าคือมันคลาดเคลื่อนากความเป็นจริงคือเอาเฉพาะสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบมาพูดสิ่งที่คือไม่ได้เสียที่ในเรานี่คือไม่พูดไม่แถลงถ้าบอกว่าไม่รู้สาเหตุอื่นๆเนี่ยคือไม่รู้เหตุการณ์อื่นก็เลยไม่แถลงถึง อาจจะแก้ตัวไปอย่างนี้ก็ได้แต่ไม่ต้องแก้ตัวยากก็คือถแถลงแค่นี้มันมีปัญหาว่าแล้วใครจะถแถลงแล้วใครจะแก้ตัวใครจะถแถลงยังไงนี่ผมฟังมาหลายวันแล้วเนี่ยสนักข่าวต่างประเทศนี่ถล่มมาแต่ที่ไทยนะบางบางที่นี่ดูบางช่องเขานาเสนอนี่โพสต์ของคนต่างประเทศเนี่ยคนอังกฤษคนอะนิ่เขาบอกว่าไปเที่ยวไทยนี่มีอันตรายอย่าไปเห็นไหม มันมันเยอะแต่ผมไม,ไม่ได้แปลได้ผมก็ฟังอีกช่องหนึ่งเข้ามาแต่ไม่ได้อัดเข้ามาเพราะว่าสิ่งที่เราจะวิเคราะห์ก็หลายอย่างกันวิเคราะห์ว่าทําไมเราเอาแค่นี้สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยผมคิดถึงเหตุการณ์แบบหนึ่งนะทำไมคนคนไทยก็แล้วแต่หรือใครเขาจะถือมากถ้าเห็นรถโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะถ้าเห็นรถมอเตอร์ไซ ล้มข้างทางอะไรทํานองนี้นี่ห้ามที่สุดคือห้ามลงไปช่วยแล้วพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าสุดท้ายเขาว่าเราเราทำนะเขาจะว่าเราทำเพราะหนึ่งเพราะเผลอนี่คนนั้นไปรักษาแล้วตายไม่มีใครแม้ไม่ตายเขาก็ไม่รู้คือมันมึนไปหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใครถ้าเป็นดูตามพยาหลักฐานโอเลือดเปื้อนตัวขึ้นมาเลยเนี่ย ถ้ารถคนอื่นชนท้ายแล้วเราไปเห็นอมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่แล้วเราไปอุ้มขึ้นไปจริงนะถ้าคนฉลาดหน่อยก็อาจจะแจ้งตำรวจมาแล้วให้ถ่ายรถตัวเองไว้หมดเลยนะผมขี่รถคันนี้มาอย่างนี้มันก็เป็นไปได้แต่นั่นก็คือเราต้องจัดการเองมันเหมือนเหมือนตัวนี้ไหมว่าสุดท้ายแล้วไทยต้องถแถลงผมไม่รู้นะอีกคนนี่เสียชีวิตที่ไหนที่ที่เห็นนี่คือเสียชีิตที่ไทยนี สองศพหรือเปล่าถ้าผมเข้าใจผิดก็เมนต์มาด้วยเนี่ยสุดท้ายนี่ไทยต้องเป็นคนแถลงใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยว่าเรานี่รับคนป่วยมาจากเราก็คือเราส่งมานะเออเราส่งมาเรารักษาให้แต่เสียชีวิตที่เราอย่างงี้ไหมอันนี้แหละมันมีปัญหาครับดูแล้วพูดเหมือนพูดยังไงก,ก็ต้องตำหนินะทำไมไม่มีความรับผิดชอบให้หมดล่ะ เหตุก็เกิดตรงนั้นหมดอ่ามันไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลแต่ว่ามันเป็นความผิดของใครก็ต้องแจ้งให้หมดเกิดตรงนี้เหมือนเหมือนอลาวคนหนึ่งที่ออกมาที่ชอบออกมาย่องยอนะ่ะป่วยทั้งหมดยี่สิบเอ็ดยี่คนเลยนะเออทำไมไม่เอาเหตุการณ์แบบนั้นมาป่วยเข้าโรงพยาบาลเท่านั้นตอนนี้ทำไมไม่ไม่เป็นแบบนั้นทำไมต้อง เอาเฉพาะคนตายแล้วอีกคนตายที่ตายอยู่ต่างประเทศเหตุเกิดเดียวกันก็ไม่ไม่นี่ถึงผมเองนี่อดพูดง่ายๆพูดเป็นผมมีผมน้อยใจนะเพราะว่าเราทำดีเพื่อนก็ไม่ได้บอกทำไมเพื่อนไม่รับผิดชอบเอแล้วเป็นยังไงทำไมเป็นอย่างงี้อ่ะแล้วสถานการณ์หนึ่งก็คือเพจ ผู้กู้จอมเหล็กเนี่ยเจอหลายครั้งแล้วเทพโยนี่ชอบเอามาออกอยู่เป็นประจำเพิ่งรู้จากช่องนี้นะว่าเพจนี้เป็นเพจที่สร้างอยู่ในเวียดนามเขาวงกลม,มให้แล้วถ้าเราดูไม่ทันก็รีกลับไปดูนะครับวงกลมสถานที่ที่ก่อตั้งสร้างเพจนะอยู่เวียดนามแล้วที่บอกว่าเล่าเถือนอน95%มาจากไทยเห็นไหม โคดแบบนี้ก็เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้เราเสียหายตัวนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะมันติดมือแล้วนะเหมือนกับเราไปจับของสกรปรกอะไรบางอย่างแล้วมันติดมือเรานะทำให้เราเปื้อเปื้อนนะแม้จะมีเม้นที่เขาให้กำลังใจเขาพูดความจริงอยู่ท้ายท้าย,ายคลิปที่ที่เปิดที่ดูมันก็ ทำให้ความขุ่นมัวในใจเราน้อยลงไม่ได้หรอกผมว่ามันเกิดจากการที่ไม่ไม่บอกให้ครบว่าคนนีเสียชีวิตกี่คนอย่างนี้นี่คนเดินทางเอาสมมุติว่าไปไกลได้ก่อนนั้นล่ะคงไม่มีหรอกครับในเขตแถวนี้ก็ต้องโรงพยาบาลที่ดีที่สุดก็คือในไทยคงไม่มีใครเอาขึ้นโรงพยาบาลไปเวียดนามหรือไปพมา่าเพราะฉะนั้นเราซวยตลอดนะครับแบบนี้ อันนี้นี่พวกเราคิดยังไงว่าตกลงแล้วนี่มันมันโอเคไหมแบบนี้เราควรช่วยไหมรอบหน้านี่เราควรช่วยไหมเออถ้าไม่ควรช่วยนี่ก็ต้องปฏิเสธไม่รับผู้ป่วยจากเราอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเหตุแบบนี้โอ้แย่แล้วนะดูดูแล้วนี่แย่พวกเราก็ลองเมนมาดูนะผมว่าทำให้ความรู้สึกดีๆเออ ที่มีของเมื่อวานนี้ที่ตามเม้นต่างๆนะมันไม่ค่อยดีละตอนนี้ลองเม้นมาดูนะครับสวัสดีครับ